สวัสดีค่ะทุกคนมานะคะ วันนี้เราจะมา renovate หน้ากันนะคะ ก็ไม่ใช่ renovate ค่ะ เราก็จะมาโกนขนคิ้วนะคะ มาตกแต่งคิ้วแล้วก็โกนหนวดนะคะ เป็นผู้หญิงก็มีหนวดนะคะ ก็คือนะคะ เมื่อก่อนนะคะ ตอนมาอยู่นี่ใหม่ๆนะคะ ก็ไม่รู้นะคะว่าเขาโกนหนวดกันได้นะคะ เพราะว่าตอนอยู่ไทยนะคะ ก็คนเฒ่าคนแก่แถวบ้านนะคะ จะชอบบอกว่าอย่าไปโกนหนวดนะคะ เหมือนจะมันจะเหมือนผู้ชาย ถ้าโกนออกมาครั้งหนึ่งแล้วมันก็จะยาวออกมาเหมือนหนวดผู้ชายเลยนะคะ ก็เลยไม่กล้าโกนนะคะ แต่ว่าพอมาอยู่นี่นะคะ ก็ใครๆเขาก็โกนกันนะคะ ปุ้ยก็เลยลองดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ก็โกนนะคะ โกนออกมาแล้วมันก็โอเคนะคะ คือดีกว่าไม่โกนนะคะ ปุ้ยคิดว่านะคะ ทุกวันนี้นะคะ ปุ้ยก็โกนตลอดเลยนะคะ ก็โกนหนวดมันก็จะยาวออกมานิดนึงนะคะ พอมันยาวยาวออกมานะคะ เราก็จะโกนออกนะคะ วันนี้นะคะ ปุ้ยก็จะมาต่อขนตาถาวรให้ดูนะคะ ก็จะเป็นขนตาถาวรนะคะ ที่ปุ้ยจะต่อเองตลอดเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ก็ขนตาปุ้ยนะคะ มันหลุดไปช่อหนึ่งแล้วปุ้ยไม่สบายนะคะ เป็นไข้เมื่อคืนก็เลยไม่ได้ต่อขนตานะคะ มันหลุดไปแค่ช่อหนึ่งนะคะ ปุ้ยก็เลยถอนมันออกให้หมดเลยนะคะ มันหลุดไปแค่ช่อเดียว ปุ้ยก็ดึงออกให้มันหมดทุกช่อเลยนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วค่อยจะติดใหม่หมดเลยนะคะ แต่ว่าเมื่อคืนนะคะ ก็เป็นไข้ไม่สบายก็ไม่มีอารมณ์จะต่อขนตานะคะ ปุ้ยก็เลยปล่อยทิ้งมันไว้อย่างนั้นนะคะ ก็อยู่แบบขนตาโล่งๆแบบนั้นนะคะ ตั้งแต่เช้าจนถึงบ่ายนะคะ พอมาถึงบ่ายวันนี้นะคะ ก็กินยาอาการดีขึ้นนะคะ ปุ้ยก็นี่เลยนะคะ เริ่มมานะคะ มาอาบน้ำมารีโนเวทหน้านิดนึงนะคะ เพราะว่าอยู่กับชุดนอนมาครึ่งวันนะคะ มันรู้สึกเหมือนตัวเองยิ่งไม่สบายเข้าไปใหญ่นะคะ ไม่รู้ว่ามีใครเป็นเหมือนกันบ้างหรือเปล่านะคะ พอไม่สบายแล้วรู้ไม่อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ไม่รู้จักดูแลตัวเองนะคะ มันรู้สึกเหมือนตัวเองยิ่งป่วยไม่สบายขึ้นไปกว่านั้นอีกนะคะ ก็เลยนะคะมาลุกมาดูแลตัวเองนะคะ นี่นะคะ เขาบอกว่าการรักที่ดีที่สุดก็คือการรักตัวเองนะคะ ปุ้ยก็จัดเลยค่ะนี่นะคะ มาต่อขนตานะคะ เซตต่อขนตาตัวนี้นะคะ คือถูกมากๆเลยนะคะ ปุ้ยซื้อใน Amazon นะคะ ในเยอรมนีนะคะ ก็สั่งซื้อเอานะคะ ก็ถูกมากๆเลยนะคะ แล้วก็มันก็อยู่ได้นานด้วยนะคะ แล้วปุ้ยก็ชอบมากเลยนะคะ มันดูวุ้งวิ้งฟุ้งฟิ้ง แล้วก็ขนตาเรานี่เหมือนจริงมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันจะต่อจากข้างล่างนะคะ เพราะว่าส่วนมากนะคะ ขนตาทั่วไปนี่นะคะ เขาก็จะต่อจากข้างบนกันนะคะ ดูแล้วมันก็เวลามองมาจากข้างบนนะคะ คนที่สูงกว่าเรามองลงมานะคะ มันก็จะเหมือนเหมือนเห็นนะคะ ว่าเราต่อขนตานะคะ แต่ว่าขนตาตัวนี้นะคะ ถ้าเราเพราะว่าเราต่อจากข้างล่างนะคะ เวลาคนมองข้างบนนะคะ ลงมามันก็จะเหมือนขนตาเราจริงๆเลยนะคะ มองนี่ไม่รู้เลยนะคะ ว่าเราต่อขนตานอกจากว่าเราต่อยาวมากๆนะคะ